จริงๆแล้วอากถาเพิ่นเว้าให้ฟังว่า สัตว์หลายๆก็มีอยู่ ในสัตว์มันสัตว์หลายๆในเทวดาไล่หนีหมดในป่ามีแต่สัตว์หลายต่างๆเด้อสิมีจะได้เป็นไปได้บ่สิเป็น เป็นมาเป็นหมู่เล่นกับ กัณหาชาลีน่ะได้จะได้ คันผู้ลคนก็ยังคิดสงสัยคือกัน แม่นอยู่สำหรับคนทางเฮาบ่มีบุญเนาะ บ่มีบุญวาสนา สิหาแนวกินแต่ละมื้อก็ต้องหา หาหมากไม้ไปทางใดก็หมากไม้มีหลายหลายหาบ่ยากพี่น้อง อันใดต้นสูงมันก็ย่อลงมาให้เก็บพี่น้องคิดเบิ่งมันเป็นไปได้บ่ตอนอยู่แต่ในเมืองในวังกินแต่อาหารดีๆแต่ยอมหนีออกจากเมืองในวังไปอยู่ป่าอยู่อยู่ป่าคาดอน กินหมากไม้ผลไม้ แม่นอยู่สำหรับคนทางเฮาบ่มีบุญเนาะ บ่มีบุญวาสนา สิหาแนวกินแต่ละมื้อก็ต้องหา สันดอน แล้วก็ออกไปหาผลไม้รากไม้ มาสู่กันกินพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่ง พระเวสสันดร ไทยเฮาธรรมดาคิดบ่ถึงว่ามันบ่เป็นเป็นไปบ่ได้ดอกแต่ฮอดนี้เพิ่นเรามีบุญบารมีเพิ่นก็หลายแล้ว เทวดาทั้งหลายต่างก็มาซอยกันสร้าง ซอยอันนั้น ซอยสร้างบารมี พระเวสสันดรไปอยู่ป่า ที่เรื่องมันแปลกอัศจรรย์อีหลีน่ะ ย้อนว่า บุญบารมีเพิ่น ก็อาศัย สัตว์ทั้งหลายล่ะเป็นหมู่เล่นพี่น้องปกติเด็กน้อยก็ต้องมีหมู่เล่นพี่น้อง หาหมากไม้ไปทางใดก็หมากไม้มีหลายหลายหาบ่ยากพี่น้อง อันใดต้นสูงมันก็ย่อลงมาให้เก็บพี่น้องคิดเบิ่งมันเป็นไปได้บ่พี่น้อง พวกสัตว์หลายทั้งหลายเนี่ยเทวดาไล่หนีหมด เหลือแต่สัตว์ใดที่เป็นมิตรกับ กัน สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลา มาพัดพี่น้อง พวกสัตว์หลายทั้งหลายเนี่ยเทวดาไล่หนีหมด เหลือแต่สัตว์ใดที่เป็นมิตรกับ กันยาม มัทรีออกไปหาหมากไม้เนี่ย พระเวสสันดรไปอยู่ป่า ที่เรื่องมันแปลกอัศจรรย์อีหลีน่ะ ย้อนว่า บุญบารมีเพิ่น จริงๆแล้วอากถาเพิ่นเว้าให้ฟังว่า สัตว์หลายๆก็มีอยู่ ในสัตว์มันสัตว์หลายๆในเทวดาไล่หนีบางเมือง ก็มีเทวดาพามาส่งพี่น้อง ผู้คนยังบ่เชื่ออยู่ เป็นไปได้จังใด เทวดาก็ก็พามาส่งฮอด ยาม มัทรีออกไปหาหมากไม้เนี่ย หาหมากไม้ไปทางใดก็หมากไม้มีหลายหลายหาบ่ยากพี่น้อง อันใดต้นสูงมันก็ย่อลงมาให้เก็บพี่น้องคิดเบิ่งมันเป็นไปได้บ่สำหรับผู้ที่ ติดตามมาต่อเนื่องครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเว้าต่อ ตอนที่พระเวสสันดรไปอยู่ป่าพี่น้องปากแล้วใหม่สิ่งที่บ่เคยกิน ทนอยู่ความทนเพื่อลำบากหามักไม้ไปทางใดก็มักไม้มีหลายหลายหาบ่ยากพี่น้อง อันใดต้นสูงมันก็ย่อลงมาให้เก็บพี่น้องคิดเบิ่งมันเป็นไปได้บ่ปากแล้วใหม่สิ่งที่บ่เคยกิน ทนอยู่ความทนเพื่อลำบากแต่ฮอดนี้เพิ่นละมีบุญบารมีเพิ่นก็หลายแล้ว เทวดาทั้งหลายต่างก็มาซอยกันสร้าง ซอยอันนั้น ซอยสร้างบารมี วันนี้ ยาม นางมัทรีไปหาหมากไม้ในป่านั่น แล้ววันนี้ กัณหาชาลีน่ะอยู่ในป่าเนี่ย สัตว์ทั้งหลายเป็นหมู่กัณหาชาลีหมด พี่น้อง มันเป็นไปได้จังได คันผู้บุคคลก็ยังคิดสงสัยคือกัน สำหรับผู้ที่ ติดตามมาต่อเนื่องครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเว้าต่อ ตอนที่พระเวสสันดรไปอยู่ป่าพี่น้องปากแล้วใหม่สิ่งที่บ่เคยกิน ทนอยู่ความทนเพื่อลำบากสร้างมาหลายต่อหลายภพหลายชาติแล้วพี่น้อง บางภพบางชาติก็บ่ได้ในป่ามีแต่สัตว์หลายต่างๆเด้อสิมีจะได้เป็นไปได้บ่สิเป็น เป็นมาเป็นหมู่เล่นกับ กัณหาชาลีน่ะพี่น้อง ไปทางใดก็บ่อึดบ่อยากแล้วพี่น้อง อันนี้ พอส่ำนี้ก็เนาะพี่น้อง มาหลายแล้ว ไทเฮาธรรมดาคิดบ่ถึงว่ามันบ่เป็นเป็นไปบ่ได้ดอกได้มาเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่น้องก็อาจสิบ่เชื่อว่ามันเป็นไปได้จั่งใด ตั้งแต่พระเวสสันดรออกจาก แล้วบัดนี้ กัณหาชาลีน่ะอยู่ในป่าเนี่ย สัตว์ทั้งหลายเป็นหมู่กัณหาชาลีหมด พี่น้อง มันเป็นไปสร้างมาหลายต่อหลายภพหลายชาติแล้วพี่น้อง บางภพบางชาติก็บ่ได้สันดร แล้วก็ออกไปหาผลไม้หลากไม้ มาสู่กันกินพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่ง พระเวสสันดรหาชาลีเป็นมิตรต่อหมู่เพื่อนทั้งหลาย จังสิให้อยู่เพราะฉะนั้นสัตว์ที่อยู่นั่นจึงเป็นหมู่เล่นกับกัณหาชาลีพี่น้องเป็น แถวเสือสิเหลี่ยมสิตายละกลัวสิได้กินนะ แต่นางมัทรีเพิ่นสร้างบุญบารมีมาหลายเพิ่นคนมีบุญ แม่นอยู่สำหรับคนทางเฮาบ่มีบุญเนาะ บ่มีบุญวาสนา สิหาแนวกินแต่ละมื้อก็ต้องหา หามักไม้ไปทางใดก็มักไม้มีหลายหลายหาบ่ยากพี่น้อง อันใดต้นสูงมันก็ย่อลงมาให้เก็บพี่น้องคิดเบิ่งมันเป็นไปได้บ่ฟังธรรมคือเก่า เพื่อเสริมสร้างสติปัญญา มื้อละนิดมื้อละหน่อย ก็ สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลา มา ย่ำ มัดซี่ออกไปหาหมากไม้เนี่ยพี่น้อง ไปทางใดก็บ่อื่นบ่อยากเลยพี่น้อง อันนี้ พอสำนีก็นอกพี่น้อง มาหลายแล้ว เพื่อที่ยังเพื่อบำเพ็ญเพียร บารมี ที่ ที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าพี่น้อง แต่พี่น้อง พวกสัตว์หลายทั้งหลายเนี่ยเทวดาไล่หนีหมด เหลือแต่สัตว์ใดที่เป็นมิตรกับ กันพี่น้อง พวกสัตว์หลายทั้งหลายเนี่ยเทวดาไล่หนีหมด เหลือแต่สัตว์ใดที่เป็นมิตรกับ กัน ไทยเฮาธรรมดาคิดบ่ถึงว่ามันบ่เป็นเป็นไปบ่ได้ดอก ก็อาศัย สัตว์ทั้งหลายล่ะเป็นหมู่เล่นพี่น้องปกติเด็กน้อยก็ต้องมีหมู่เล่นพี่น้องทั้งเมือง ก็มีเทวดาพามาส่งพี่น้อง ผู้คนยังบ่เชื่ออยู่ เป็นไปได้จังใด เทวดาก็ก็พามาส่งฮอดเป็น แถวเสือสิเหลี่ยมสิตายพุ่นละกว่าสิได้กินนะ แต่นางมัทรีเพิ่นสร้างบุญบารมีมาหลายเพิ่นคนมีบุญสันดร แล้วก็ออกไปหาผลไม้รากไม้ มาสู่กันกินพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่ง พระเวสสันดร แม่นอยู่สำหรับคนทางเฮาบ่มีบุญเนาะ บ่มีบุญวาสนา สิหาแนวกินแต่ละมื้อก็ต้องหา กัณหาชาลีก็อาศัยเล่นกับสัตว์ทั้งหลาย แต่ก่อนก็สิออกไปหาหมากไม้ก็ เอากัณหาชาลีไปฝากไว้กับพระเวส สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลา มา พระเวสสันดรไปอยู่ป่า ที่เรื่องมันแปลกอัศจรรย์อีหลีน่ะ ย้อนว่า บุญบารมีเพิ่นในป่ามีแต่สัตว์หลายต่างๆเด้อสิมีจะได้เป็นไปได้บ่สิเป็น เป็นมาเป็นหมู่เล่นกับ กัณหาชาลีน่ะ ไทยเฮาธรรมดาคิดบ่ถึงว่ามันบ่เป็นเป็นไปบ่ได้ดอกเป็น แถวเสือสิเหลี่ยมสิตายพุ่นละกว่าสิได้กินน่ะ แต่นางมัทรีเพิ่นสร้างบุญบารมีมาหลายเพิ่นคนมีบุญเป็น แถวเสือสิเหลี่ยมสิตายพุ่นละกว่าสิได้กินน่ะ แต่นางมัทรีเพิ่นสร้างบุญบารมีมาหลายเพิ่นคนมีบุญพี่น้อง ไปทางใดก็บ่อื่นบ่อยากเลยพี่น้อง อันนี้ พอสำนีก็นอกพี่น้อง มาหลายแล้ว พี่น้อง พวกสัตว์หลายทั้งหลายเนี่ยเทวดาไล่หนีหมด เหลือแต่สัตว์ใดที่เป็นมิตรกับ กันหมากหลากใหม่สิ่งที่บ่เคยกิน ทนอยู่ความทนเพื่อลำบากต่อหอนี่บนละมี